เอาว่ามาบัด
บ้านแม่ผมป่วย
เออ
เพิ่นก็ควบคุมน้ำตาล เพิ่นมาเสียตอนปีห้าสอง
อืม
พวกเป็นเลือดเป็นโรคตับโต อีพ่อตายปีห้าหก
แล้วตายปีห้าหก
ข้อย บัดนี้ข้อยก็มาป่วยกับอีแม่เป็นกรรมพันธุ์เป็นไวรัสตับซี
อืม อืม
บ่เคยกินเหล้าบ่เคยสูบยาเป็นนำกรรมพันธุ์
เออ
ผมบ่มักเหล้าบ่มักยา
เออ แต่ว่าเอ้า
ผมก็เลยได้เป็นเบาหวานแล้วมาเป็นตับแข็ง
เขา เป็นเบาหวาน
เป็นกรรมพันธุ์ครับจากไวรัสตับซี
เป็นกรรมพันธุ์
ครับ
โอ้โรคตัวนี้เป็นกรรมพันธุ์บ่
ครับ มันเป็นได้สองอย่าง
บ่
เพราะว่ากรรมพันธุ์ก็คือสายเลือด
อืม
จากการกิน กินคือกินเหล้า
โอ้ที่แรกกินเหล้าแม่นบ่
บ่เคยกินครับ ถามหมอก็ได้
เออ บ่เคยกินเหล้าแต่ว่าคือสิเป็น
ถามหมอก็ได้เป็นกรรมพันธุ์หยังวะ
บ่บัดนี้ครอบครัวก็บ่มี มีเมียมีหยังบ่มีเมียมีลูกบ่
มีครับมี ปะกันแล้วสิบปี
ปะกันแล้วสิบปีแล้วลูกก็บ่มีนำกันบ่
มีเขาอยู่กับแม่เขาเขา
โอ้ลูกอยู่กับแม่
อยู่กับพ่อใหม่เขาแล้ว
บัดบัดนี้เรามาโรงบาลนี่ลูกมาหาบ่
บ่ครับ เขาอยู่ฉะเชิงเทรา
โอ้ลูกอยู่ฉะเชิงเทรา
เขาบ่ติดต่อบ่ได้เลย
เออ อันผมสิให้เงินไปซื้อกินแต่ว่าเจ้าให้ไปกินไปกินเด้อแต่ว่าเจ้าอย่าไปซื้อกินอย่างอื่นเด้
ครับขอให้พ่อได้บุญหลายหลายถูกเลข
บ่ เออบ่บ่บ่บอกหมอหรอกเอาสาธุสาธุสาธุ
ขออายุมั่นขวัญยืน
เออ เออคันเจ็บไข้ได้ป่วยเด้อสิช่วยเหลือเจ็บไข้ได้ป่วย
ครับ พ่อจะโทรไปหาตำรวจเด้อ
เอาสิโทรไปเฮ็ดหยัง
เดี๋ยวย้านเจ้าโทรไปหาตำรวจ
เอ้าสิโทรไปหาเพิ่นหยังตำรวจ
อย่าแจ้งไว้บ้านนะไปบ้านก็ช่วยเหลือบ่ได้
เออ เป็นจั่งใดคือสิบ่อยากให้
ผมไปขอเบิดบ้านนะบ่มีผู้ใดให้
เออบ่มีผู้ใดให้เลย
ครับ
ขอไปแล้วก็ไปกินไปอยากซื่อๆเนี่ยไปบำรุงชีวิตเจ้าของบ่ได้ไปใช้บ่ได้ไปเสพยาเสพหยังตั่ว
ครับ เขาว่าแต่กูก็หากินเลี้ยงลูกกูเขาว่า
เออ ขอเพิ่นซุมื้อซั้นบ่หรือจั่งใด
ผมบ่มีเงินจักบาทผมขอมื้อละ มื้อละห้าสิบ
โอ้ไปรับจ้างก็บ่ได้
บ่ไหวเดะย่างบ่ไหวย่าง
โอ้ย่างบ่ไหวรับจ้างบ่ได้
หิ้วปูนบ่ไหวบ้านมีแต่บ้านเที่ยวเฮ็ดมีแต่งานสาบงานก่อ
เออเฮ็ดก็เฮ็ดงานช่วยเพิ่นบ่ได้
เฮ็ดบ่ไหว
รับจ้างบ่ได้
บ่คือสิบปีก่อนเฮ็ดเป็น รอปอภอ
เออ
ยังอีกเข้าไปเข้าไป
ข้อยมาเล่นซื่อซื่อ
แต่แต่ก่อนเคยเป็น รอปอภอแม่นบ่
บ่มีหยังเดะ ขอหมอแล้วหมอว่าย่างมาสิพอดี